เพิ่งตรวจเจอโรคไตระยะ4แน่นอนคุณตกใจค่ะแต่ว่าเราต้องกลับตัวให้เร็วคุณมี6ตัวนี้แล้วคุณเริ่มต้นคุมอาหารระยะ4รินแนะนำให้จะต้องตรวจเลือดทุกเดือนถ้าเป็นไปได้2อาทิตย์ครั้งสำหรับคนที่มีค่า BUN สูงสูง ถ้าใครเพิ่งตรวจเจอโรคไตระยะ4แน่นอนคุณตกใจค่ะแต่ว่าเราต้องกลับตัวให้เร็วนะคะเข้าใจโรคให้เร็วที่สุดซึ่งถ้าเกิดคุณมาเจอรินฝากกดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะเพราะว่ารินจะรวบรวมข้อมูลอธิบายให้เข้าใจง่ายเข้าถึงนะคะแล้วก็นำไปใช้ได้จริงก่อนคุมอาหารนะคะทุกคนจะต้องมีใบตรวจเลือดของตัวเองเนาะโดยที่จะต้องรู้ค่า creatinine CR BUN แล้วก็ GFR มาตรฐานพื้นฐานนะคะถ้าอยากคุมอาหารเพิ่มอีก3ตัวค่ะโซเดียม โพแทสเซียมฟอสฟอรัสถ้าเกิดว่าคุณไปตรวจค่าเลือดนะคะคุณมี6ตัวนี้แล้วคุณเริ่มต้นคุมอาหารระยะ4รินแนะนำให้จะต้องตรวจเลือดทุกเดือนถ้าเป็นไปได้2อาทิตย์ครั้งสำหรับคนที่มีค่า BUN สูงสูงถ้าคุณเริ่มต้นมาด้วยค่า BUN เริ่มมีอาการบวมมี BUN เกิน40คุณควรจะต้องทำให้ BUN คุณรีบลดลงมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะค่า BUN ปกติควรอยู่ที่ 10 ถึง 20 ถ้าใครเกินกว่านี้แล้วเป็นไตระยะ4ด้วยก็จะต้องลดอาหารกลุ่มโปรตีนถ้าเลือดตัวไหนเกินก็ค่อยไปควบคุมตัวนั้นกินได้หรือกินไม่ได้มันอยู่ที่ค่าเลือดกินได้ปริมาณเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับค่าเลือดของคุณเช่นเดียวกันถ้าวันนี้ค่าเลือดคุณสูงคุณก็ลดหน่อยให้ลงมาก่อนแล้วค่อยกินได้บ้างแต่ละคนจะกังวลแล้วก็จะดูข้อมูลรวมๆว่ากินอันนี้ไม่ได้อะฉันก็ไม่กินเลยแต่ไม่ได้ของคนอื่นอาจจะได้ของเราก็ได้ถูกไหมคะยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องผักยิ่งไตระยะ4ทำไมถึงกินผักได้ไม่เยอะเพราะว่าผักเนี่ยเวลาทานมากๆยิ่งผักใบเขียวที่เรากินกันอยู่ประจำแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยกินผักใบเขียวแล้วร่างกายจะสมบูรณ์สุขภาพจะดีแต่ในความที่เราไตเสื่อมแล้วบางแร่ธาตุไตไม่สามารถนำแร่ธาตุบางตัวออกไปหมดได้ก็จะทำให้คงค้างอยู่ในเลือดนั่นก็คือตัวโพแทสเซียมซึ่งเราตรวจค่าโพแทสเซียมได้นะคะทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าในช่วงนี้คุณคุมมากเลยแล้วโพแทสเซียมคุณต่ำหน้าที่เราก็คือทำยังไงให้มันสูงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติก็สามารถที่จะทานผักที่มีโพแทสเซียมสูงได้บ้างแต่ไม่ใช่ทุกวันไม่ใช่ทุกมื้อจริงๆแล้วลินบอกจากใจเลยนะคะว่า การที่คุณอยู่ระยะ 4 แล้วถ้าสมมติเปอร์เซ็นต์ GFR คุณอยู่ประมาณ 20 คุณไม่ควรจะเว้นไป 3 เดือน 6 เดือน ถ้าคุณกลัวการฟอกไตจริงๆ แล้วคุณตั้งใจคุมอาหารจริงๆนะคะ คุณควรจะต้องตรวจทุกเดือนเป็นมาตรฐานนะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแบบมีงบนิดนึง หรือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มนะ กับการที่จะต้องตรวจ แล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยเราจะกินได้ถูกทิศถูกทางมากขึ้น แนะนำให้ตรวจทุก 2 อาทิตย์ เหมือนตอนที่คุณพ่อรินเนี่ยค่าไตต่ำตกลงไป 3B ปลายๆ เราคนที่ให้ความรู้เรื่องนี้เนาะเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาที่ค่าไตต่ำอ่ะในผู้สูงวัยอ่ะเวลามันจะงัดขึ้นมาเนี่ยมันงัดขึ้นมายากค่ะ เราเข้าใจ คราวนี้รินซีเรียสมากรินบอกไปตรวจทุกอาทิตย์เลยค่ะ <laughs> แล้วรินเอาค่าเลือดมาดู แล้วก็มาปรับการกินนะคะ อย่างจริงจังมาก คุณพ่อก็ให้ความร่วมมือนะคะ ก็โชคดีที่มันเลยเกิดเป็น inspiration ของการที่จะต้องมีคู่มือเล่มนี้นะคะ ไว้ที่บ้าน เพราะเรากับคุณพ่อไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด เรามีเวลาคุยแต่บางทีคุยคนละภาษานะคะ อารมณ์คนละอารมณ์อะไรแบบนี้นะ เราก็ใช้คู่มือนะคะ เป็นตัวบอกเล่า 90 นะ ในการที่จะให้เขาเปิดดูตรงนี้ เวลาเขาตรวจเลือดมาเขามา recheck เองได้ เวลาเขามีอาการคัน เวลาเขามีอาการเหนื่อย เกิดจากตัวไหนอะไรอย่างไรนะคะ เปิดดูได้เลย เพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่เมนูอาหารนะคะ ในคู่มือเล่มนี้ลินนะตั้งใจรวบรวมข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือกินอย่างไรให้ไตฟื้นนะคะ มีบริการหลังการขายนะคะ ก็คือสามารถพูดคุยกับรินปรึกษารินเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นไตนะคะได้เลยนะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีคำถามอะไรเจอรินที่สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ